ครับเรียน ผู้ อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับ วันนี้ก็ครูมีคำว่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษคำว่า deadline ครับ deadline deadline นี่ก็คือถ้าภาษาของเรานะครับของเราก็คือภาษาของคนไทยว่า เส้นตาย line dead ก็คืออะไร เส้นตายส่วนมากแล้วนี่คนไทยจะเป็นคำทับศัพท์ ครับถ้าเป็นที่รู้กันทับศัพท์คืออะไรก็คือ line dead เส้นตายแต่ถ้าภาษาอังกฤษนี่เขาจะใช้คำว่า deadline นะครับ เหมือนกับการชื่อสกุลของภาษาอังกฤษเนี่ยเช่นว่านักฟุตบอลครับเดวิดเบคแอมเนี่ยที่จริงแล้วก็ชื่อเบคแอมแต่ว่า จะเป็นนามสกุลเดวิดอย่างเช่นครูเนี่ยชื่อคำรณ ทองดีเพ็งนะครับก็ สอนอยู่แผนกเทคนิคพื้นฐานนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่าทองดีเพ็งคำรณก็คือภาษาอังกฤษบางครั้งก็จะเป็นการเรียกว่า ไทยกับอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่อาจจะถ้าเข้าใจก็จะง่ายขึ้นนะครับครูก็เสนอคำว่า deadline วันนี้ครับ คำว่า deadline ความหมายก็คือเขาเรียกว่ากำหนดเวลา กำหนดเวลาหรือว่าเส้นตาย ถ้าเราพูดกันว่าเส้นตายคืออะไร ก็คือเป็นสิ่งที่ว่ากำหนดเป้าหมายอย่างเช่นว่า ตัวอย่างภาษาอังกฤษอย่างเช่นว่า the deadline for my drawing is next week อันนี้ หกเจ็ดจพสามสี่หรือเปล่า ตรงนี้เปล่าอ่าถ้าครูสอนเขียนแบบก็ครูบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยส่ง อาทิตย์หน้ากำหนดส่งเขียนแบบนะนี่คือ deadline แต่บางคนเพราะว่า deadline ปุ๊บก็คืออาจจะไม่สนใจ พอไม่สนใจแล้วเนี่ยครูตัดคะแนนไปก็จะเป็นการ คะแนนที่จะได้สิบก็ไม่เต็มสิบแล้ว ก็เต็มแค่ห้าพอเพราะว่า deadline บอกแล้วว่าอาทิตย์หน้าคือส่งงานเขียนแบบนะ พอไม่ส่งก็คือจะงานจะค้างไปเรื่อย นะครับนี่คือตัวอย่าง อย่างเช่นสัปดาห์นี้หรือเทอมนี้เนี่ยปวช สิบแปดสัปดาห์ปวส สิบห้าสัปดาห์นี่คือ deadline หรือว่าเป้าหมายของการเรียนการสอนในหลักสูตรของภาคเรียนนี้นะครับก็ อาจจะมีอีกสองคำนะครับ want และกัน need want need ต่างกันอย่างไรก็คือ want อย่างเช่นว่าเป้าหมายในวันเนี่ยคือคะแนนเก็บ want คือคะแนนเก็บรายสัปดาห์อาทิตย์นี้ครูเก็บคะแนน อาทิตย์หน้าครูเก็บคะแนนก็คือเก็บคะแนนไปเรื่อยคือ want ก็คือความต้องการครูให้เราเนี่ยมีคะแนนเก็บแต่เราต้องการหรือเปล่าอาทิตย์นี้เก็บคะแนนเลยนะคุณไหนก็ทำเป้าหมายก็ทำตามเป้าหมายที่ครูให้บางคนก็ทำดีก็ได้สิบที่ครูสอนเขียนแบบก็จะมีคนได้สิบได้เต็มยี่สิบก็มีครับนี่คือเป้าหมายชัดเจนบางคนก็ ส่งกระดาษเปล่าก็มีนะนี่คือไม่ ไม่ยอมตามตามเป้าหมายก็คือศูนย์มาเรียนเสียเปล่าก็อะไรให้เวลาเรียนตั้งกี่ชั่วโมง ส่งกระดาษเปล่าแต่ว่าเราเนี่ยไม่คำนึงถึงเป้าหมายว่าต้องเสด็จต้องเสร็จรายวันนะครับนี่คือเป้าหมาย ส่วนการลงมือทำก็คือส่วนหนึ่งอย่างเช่นว่า ถ้าเราต้องการเดินทางไปกทมด้วยรถยนต์นะครับ เดินทางกทมรถยนต์เราออกจากในเมืองพัทลุงไปเนี่ย ถ้าเราไปที่สี่แยกเอเชียเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าเราเลี้ยวขวาไปไหนก็ไปกทมแต่บางคนหลงทาง หลงทางเลี้ยวไป เกเรกับเพื่อนบ้าง ในหนึ่งหนึ่งคาบเนี่ยไปห้องน้ำสองครั้งเนี่ยก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยคือหมายถึงว่าไปทางซ้าย กรุงเทพไปทางขวาเราไปทางซ้ายไปหาดใหญ่อ้อมไปสงขลาอ้อมอ้อมไปนครมันก็เสียเวลาถ้าเราไปตรงไปเลยเนี่ยเส้นทางเอเชียเลยก็จะถึงกทมเร็วขึ้น แต่ถ้าเราขับรถไปกลางคืนกลางคืนก็ไปไหนครับมันมืดนะครับก็คือแสงสว่างหน้ารถนี่แหละคือปัญหา กลางคืนเนี่ยเราจะส่องไฟไม่ถึงกทมนี่ส่องส่องไม่ถึงมันส่องแค่เฉพาะข้างหน้าของของทางนะครับก็คือปัญหานั่นเองนะครับถ้าไม่มีไฟ ไฟเปรียบเสมือนปัญหาเออเส้นทางก็คือเปรียบเหมือนปัญหาไฟคือเราแก้ปัญหาไปแต่ละสัปดาห์รายวันวันนี้มีปัญหาก็แก้ปัญหาไปเห็นแบบเห็นไม่ถูกก็ถามครูถามเพื่อนที่ก็ทำถูกแล้ว แก้ปัญหาไปแต่ละวันแต่ละวันก็คือไปพัทไปนครชุมพรประจวบ จนเราถึงกทมได้นะครับนี่คือเรียกว่าถึงกทมคือความสำเร็จก็เปรียบกับอะไร ก็เปรียบกับ คะแนนเก็บนะครับเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วพอถึงปลายภาคได้เกรด นี่คือเป้าหมายเราต้องการเกรดหรือเปล่า เกรด A หรือเกรด เกรด C หรือเกรด หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่งก็พอแล้วบางคนไม่ผ่านก็ศูนย์อีกต้องแก้ตัวใหม่ครับดังแล้วเนี่ยพลังเองอะไรครับ พลังแห่ง deadline ก็คือเป็นพลังที่ทำให้เราเนี่ยลงมือทำขึ้นมา ขี้เกียจใช่ไหม อาทิตย์หน้า สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะพลัง deadline คือทำให้เรารีบ ลุกขึ้นจากการขี้เกียจเนี่ยรีบทำให้เสร็จเพราะถ้าไม่เสร็จเป็นไง ต้องมาสัปดาห์ที่สิบเก้าอีก นี่คือ อให้เราเนี่ยคิดถึงเส้นตายนะครับ การและวันนี้นะครับอยากถามนักเรียนว่า วันนี้นักเรียนนักเรียนเนี่ยคำนึงถึง deadline แล้วหรือยังขอให้ทุกคน คำนึงถึง deadline ประจำวันเหมือนกับคำนึงถึงความตายว่าถ้าเราตายตรงนี้เนี่ยวันนี้เราทำอะไรก็ขอครูฝากแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ